สวัสดีครับผม พี่เปิ้ลไปส่งรถก่อนนะพี่เปิ้ลจ๋า ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปรับพี่เน็กนะครับ รถที่พี่เน็กจะเอาไปส่งวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว MU-X อ่าตัวนี้ สามจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดเก้า เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ Ultimate นั่นเอง ราคาก็เกินเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า ไปประมาณสัก สามหมื่น ไหมประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวรถที่พี่ต่ายจะเอาไป รับพี่เน็กนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนู้นตัว Ultimate มันงานสีน้ำตาล ไปไหนจ้าน้องออก กินข้าวที่ไหน ข้ามถนนดีๆนะจ๊ะ ครับ เซลเซล <laughs> ก็อันนี้พี่ต่ายไม่ได้เอาไม้กันสั่นไปนะครับ พี่ต่ายกลัวเกะกะ พี่ต่ายก็เลยเออถ่ายอันนี้ดีกว่า สวยนะครับ สีน้ำตาล ไม่ใช่สีน้ำตาล สีสี สีเทา สีเทาก็เป็นอีกสีหนึ่งสวยเหมือนกัน อันนี้พี่ต่ายก็เดี๋ยวรอพี่เน็กมา แต่ว่าของพี่ต่าย พี่ต่ายก็จะไปเขาเรียกว่าไปรับพี่ไก่ที่ขนส่งก่อน นี่ครับ ก็จะเป็นคันนี้ที่พี่ต่ายจะเอาไป คันนี้จะเป็นน้องลูกตาลนะครับ น้องลูกตาล อันนี้ลองดูก่อนนะ ลองถ่ายแบบไม่ใช้ไม้กันสั่นก่อนนะ ถ้าสมมติภาพออกมาไม่ดีก็รอบหน้าก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะใช้ไม้กันสั่นนั่นเอง อ่ะสะดุดใหญ่เลยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายสตาร์ทเครื่องก่อน ก็มาทดลองขับกันได้นะครับ รถยังใหม่ยังใหม่ซิงๆนะครับ อันนี้ก็วิ่งวิ่งได้หกร้อยกว่าโล ยังไม่ได้ป้าย คันนี้ก็จะเป็นป้ายของเจ้าน้องน้องลูกตาลเขาจะเป็นป้ายเดิมเขานะครับ ก็ป้ายเดิมนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เก้าสามเก้าสาม นะครับ ก็จะเป็นป้ายประจำรถทดสอบเลยของสาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปรับพี่ไก่ก่อน ก็ตอนนี้พี่ต่ายก็มารับพี่ไก่แล้วนะครับ ก็พี่ไก่ทำหน้าที่ในการขับรถ เอ้ยพี่ไก่ทำไมต้องปิดอย่างนี้ด้วย
อ๋อเมื่อกี้มันเข้าที่ฐานสาธารณะครับผมเขาก็เลยเน้นเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับ
อืม
ก็เลยที่ขนส่งนี้เขาจะเน้นมากต้องมีผ้าปิดจมูกเท่านั้นถึงจะเข้าไปในตัวอาคารได้ครับผม
อืม
อุ๊ยโอ้โหโทรศัพท์ครับท่านผู้ชมครับ iPhone สิบสอง ครับตัวนี้น้ำลายไหลเลยครับ เห็นกล้อง
ไม่เป็นไรพี่ไก่เดี๋ยวผมจะไปเลือกให้พี่ไก่เองผมเดี๋ยวผมจะไปดูวันนี้แหละ
เห็นกล้องสามตาแล้วผมรู้สึกว่าผมปลื้มมากเลยครับผม
อืม
พี่ต่ายแบ่งให้ผมมาหนึ่งได้ไหมกล้องน่ะเอาเรียนหนึ่ง
เอ้ยคุณไก่จริงๆนะผมพาไปดูคุณ
ครับผม
เอ้ยไปดูก่อนเราไปดูเราอย่าเพิ่งเงา
ถ้าไม่ติดตรงราคาเนาะ
มีติดราคาก็ไม่เท่าไหร่นะคุณ อันนี้ผมก็ตัวเริ่มต้นพอตอนนี้ใช้มันพังแล้วไง
ครับอันนี้คือ ครับผม
ตอนนี้พี่ไก่ก็กำลังขับรถไป อันนี้กำลังออกจากบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าพี่เน็กก็น่าจะไปรอแล้วแหละเฮ้ยยังไม่ได้โทรหาพี่เน็กเลยเขาอยู่ไหนวะ
แต่ตอนที่นั้นพี่นี้เขานั่นอยู่นะ พี่จ่ายไฟที่มันกระติกกระจกเขาเรียกอะไร
เป็นเตือนมีรถมาข้างๆเราเฉยๆพี่ไก่
โอ้ โหนะครับความปลอดภัยนี่เขาจัดเต็มเลยนะครับบอกตรงว่าใส่ใจเรื่องนี้มากนะครับ
เสียงตึ๊ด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 มันจะเป็นเสียงเตือนออกนอกเลนน่ะ
อ๋อ
ถ้าพี่ไก่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะดัง
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหแน่นอนมากนะครับท่านผู้ชมครับ
สี่แยกตรงที่พี่ต่ายอยู่เขาเรียกว่าสี่แยกภัทรบพิตรนะครับ ก็ตรงไปก็จะเป็นเขากระโดงเลี้ยวซ้ายก็จะไปจังหวัดสุรินทร์เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอลำปลายมาศกับวิ่งเข้าจังหวัดนครราชสีมา เป็นไรพี่ไก่
ไม่เราก็ลองดูว่าที่ที่ให้มากับ MU-X เนี่ยผมบอกว่าตรงๆว่า สุดยอดครับและก็ดีมากครับ safety ได้ดีมากครับทุกอย่างฟังก์ชันเต็มครับถือว่า
เวลาเชียร์ขายเชียร์ให้มันเหมือนเต็มใจเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับคือเรามานี้ด้วยใจแต่ว่า
เฮ้ยมีอะไรก็เก็บไว้ในใจเวลาเชียร์ขายก็เชียร์ให้มันเต็มที่
โอเค หน้าตาไม่ได้ครับ
โอ้
พี่ตาสุดยอดครับ
เอาดูหาพี่เนกก่อนกล้องกล้องกล้องก็ดีกล้องสิบสองล้านพี่ไก่ดีมาก
หน้านี้กี่ล้าน โอ้
ก็เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
อันนี้ต้องมองก่อนนะครับว่า
เนี่ยเนี่ยกล้องดีมาก
กล้องดีครับแต่มาทางก็โอเค โอ้โหครับผม
ก็ตอนนี้เอ้ยแต่ว่าข้างในเงียบมากพี่ไก่ตอนนี้พี่ไก่วิ่งเท่าไหร่
ร้อยสี่ร้อยห้านะครับตอนนี้ครับเมื่อกี้กดไปร้อยหกนิดนึงครับ
ร้อยห้า เมื่อกี้กดไปร้อยหก
ครับผม
ก็เครื่องพันเก้าก็ร้อยหกก็นิ่งๆชิวๆนะครับเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้ก็
คือเรา
นั่นนู่นพี่ไก่นู่นนู่นพี่เน็กนะ
ไหนฮะ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือที่ว่า
ไม่ ไม่ใช่หรอกมั้ง
ผมว่าเราก็กดพอแรงนะแต่ว่าทำไมนี่เขาถึง
ไป เราอะน้ำมันเต็มถังก็หนีเราไม่พ้นหรอกนู่นนั่นใช่ใช่ใช่พี่เน็กจริงด้วย
คันไหน
ใช่ไหม เอาเฮ้ย ฟอร์จูเนอร์
อันนี้นี่ก็มาส่งในรถอะไรครับ
มิวดิมิวดิ
อ้าวนี่
ก็พี่เน็กเอามิวมาเราก็ต้องเอามิวมาไง
เย้
เออเขาเอามิวมาส่งเราเอาปิกอัพมารับเนี่ยมันจะไม่สมศักดิ์ศรีเขา
ครับผมเราต้อง take care ดูแลให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้
ก็เจ้าตัวมิวตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเก้านิ้วนะครับ มีระบบนำทางภายในตัวด้วย
ครับ
เดี๋ยวพอเสร็จละ แต่ว่า เดี๋ยวลองนี่ก็จะมีเรียนวายด้วย
อ๋อไอตัวที่ว่าซูม
ใช่ใช่
เย้
อืม
แน่นอนมากท่านผู้ชม
พี่ไก่ระวังรถเขาจะเลี้ยวเปล่าพี่ไก่
ตรงนี้ได้ หรือว่ายังไงโอเคครับเป็นไฟแซงนะฮะ เอ้ย
ครับโอเคเดี๋ยวไปถึงบ้านลูกค้าพี่ต่ายก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆพี่ไก่ถามว่าอะไรนะ
ไม่ผมถามไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า
เขาเรียก paddle shift เขาไม่เรียก paddle shift
เชฟเชฟเนี่ยแต่
เออ
อยากใช้เป็นแต่ว่าเราไม่รู้ไงครับอันนี้มือใหม่
นี่ไงพี่ไก่ดูที่พวงมาลัยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อมันจะมีลบบวก
เนี่ยเนี่ยจะมีตรงเนี้ยฝั่งนี้จะเป็นลบไหมฝั่งนู้นจะเป็นบวก
อ๋อใช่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 จะมีคู่บวก
พี่ไก่ก็ลองเปลี่ยนดูเลย
บวกก็คือ ขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่ต่าย
ใช่แล้วตอนนี้อยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดพี่ไก่ก็ลองเปลี่ยนดูเลย
อ๋อ ปรากฏขึ้นบวกลบครับ เอาไปก่อนพี่ต่าย เราช้าไปไหมอะไรเงี้ย
พี่เน็กอยู่ไหน
ก็นั่นว่าว่าผมว่ามันขี่เร็วแท้
จริงๆเราตามไม่ทันนะเราก็ไม่ได้รู้บ้านลูกค้านะ ขับขนาดนี้ไม่มาคนเดียวเลยวะ
เออ ก็ยังว่าอยู่ น่าจะแบบว่าเออกูรอ
เออ
แล้วก็กดแต่นี่ผมว่าแค่นี้นะ
เออก็แทนที่จะรอเรานะ
ใช่เหรอชะลอหน่อยก็ได้เออ
อืม นี่ไงพี่ไก่
ครับผม
นี่ไงท้ายพี่เน็ก
นี่คือทางของพี่เอกนะครับหนึ่งสองสามห้านะฮะ
ตอนนี้พี่ต่ายกับพี่ไก่ก็มาถึงอำเภอนางรองแล้วนะครับกำลังจะตรงไปยังอำเภอโนนดินแดงเฮ้ยหรือละหานทรายพี่ไก่
โนนดินแดงครับผม
โนนดินแดงใช่ไหม
ครับผม
พี่ไก่ระวังมอเตอร์ไซค์ซ้ายมือพี่ไก่
ครับผม
ที่จริงรีบมันน่าจะมาแต่ตอนเช้า
ก็ใช่ไงครับ
เนี่ย
สวยครับผมดูท้ายแล้วผ่านเลยนะฮะ โอ้โห
สง่างามจริง
สง่างามครับภูมิฐานครับ นี่บอกตรงว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ใช่ ก็มีน้องหนึ่งท่านนะครับถามมาว่าพี่ต่ายเวลาที่ เราจอดติดไฟแดงเบรกมือทำงานให้อัตโนมัติจริงไหมนะครับจริงครับอันนี้ก็จะเป็น เนี่ย เรากดเจ้าตัวออโต้โฮนี้ก่อนพอเราจอดติดไฟแดงปุ๊บเบรกมือเขาก็จะขึ้นให้อัตโนมัติทุกครั้งที่เราจอดรถอะครับ เมื่อกี้พี่ไก่ก็ลองใช้แล้ว
ครับผมดีมากเลยครับ safety มากครับ
ก็เวลาออกตัวเราไม่ต้องทำอะไรเราก็ เหยียบคันเร่งแค่นั้นเองเดี๋ยวเขาปลดล็อกเองแต่ว่าอย่าลืมเข้าเกียร์นะพี่ไก่ลืมเข้าเกียร์เมื่อกี้เหยียบไม่ไป
ครับก็เราบอกว่าเออมันจะ autopilot ขนาดนั้นเลยเหรอครับไม่ต้องเข้าเกียร์เหยียบปั๊บมันจะคลองอยู่นะครับท่านผู้ชมครับแต่ดีมากครับอุปกรณ์
ดีนะพี่ไก่เมื่อกี้รถข้างหลังเขาไม่ได้
โอ้พี่นี่ไปทางเขาตรงไปนี่ นี่ก็เป็นเส้นเดิมครับผมอ๋อนี่เราก็ผ่านไป
เอ้า
ตรงนี้
แล้วทำไมไม่ไป
โนนดินแดงนี่เป็นละหานทรายไงพี่ต่าย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ครับ อันนี้เราต้องตามของ จี พี เอส Next นะครับเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญด้านเส้นทางมากครับผมบอกตรงว่าคนนี้ครับ จี พี เอส มาถามทางเขาแล้วครับ
อืม
อืม
แต่มันก็รู้ซอกแซกดียังไงหมอเนี่ย
ใช่ครับผม เรื่องเส้นทางวางใจเน็กครับ
ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วพี่ไก่
จะเข้าสู่
ปักคำไหมตรงนี้ปักคำไหมพี่ไก่
เอ่อไม่มั่นใจนะพี่ต่ายผมว่าน่าจะ ใช่ใช่น่าจะเข้าประคำที่มีโค้งหักศอกไปนู่นใช่ไหมพี่ต่าย
ใช่ใช่ ก็ตอนนี้พี่ต่ายกับพี่ไก่ก็มาถึงอำเภอปากคำแล้วนะครับ ก็พี่เน็กก็ขับคันเจ้ามิวอันติเมตสีเทานำหน้า เขารู้บ้านลูกค้าแต่เราไม่รู้ไง
ครับผม ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ
แต่ว่าโค้งตรงนี้มันแปลกๆเนาะพี่ไก่เนาะ
ใช่ครับผมมันมีแยกตรงแล้วก็โค้งหักมาเลยฮะ อันนี้วัดใจครับเรียกว่าโค้งวัดใจนะครับผมตัวนี้แต่ว่า อีซูซุของเรานะครับเข้าโค้งแบบนี้ครับสบายๆครับชิวๆเลยนะฮะ บอกตรงว่าช่วงล่างนี้เกาะจิกได้เลยครับ <laughs> แน่นอนมากครับรวมมาเป็น MU-X ด้วยเนี่ยครับตรงว่าช่วงล่างครับหายห่วงครับโค้งหักขนาดไหนครับจิกได้ครับสบายๆครับพี่ต่าย เนี่ยฮะเข้าสู่ความเจริญของที่อำเภอประคำแล้วนะครับ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงโนนดินแดงแล้วใช่ไหมพี่ไก่ก็นี่ไงโนนดินแดง
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราจะไปไหนละหานทราย
เราจะไปเส้นของนั่นแหละนะครับพี่ นี่ฮะเลี้ยวขวา ขับก็จะขึ้นไปที่ตัวโนนดินแดงนะครับพี่ต่าย
อ๋อเรามาส่งรถโนนดินแดงใช่ไหมไม่ใช่ไปละหานทราย
ใช่ครับ โนนดินแดงครับผม
พี่ไก่ระวังนะพี่ไก่
ผมรถสายมาแรงครับ
ระวังระวังพี่ไก่ขวา
ไม่ค่อยปลื้ม พี่ต่ายของเรา
ถึงอย่างพี่ไก่
มันถอยเข้าเปล่า
เออหลังนี้แล้วพี่ไก่ พี่ไก่เราก็ถอยเข้าเลย
เราจะเดินหน้าเข้าหรือถอยพี่
เราถอย เราถอยหลังเข้าดีกว่าพี่ไก่
ได้ครับผมนี่ฮะเจ้าบ้านมาแล้วนะครับผมมา เดี๋ยวครับบอกรถให้
เนี่ย
นี่เลยหลังนี้เลยครับรั้ว
เนี่ย ถอยหลังเข้าเหมือนพี่เด็กเนี่ย
ได้เลยครับผม
ตอนนี้พี่ต่ายพี่ไก่พี่เน็กก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว อุ้ยพี่ไก่
อืมแคบ
เหมือนที่เขาจะไม่มีให้เรา
เออ
อุ้ยอืมไอ้นี่ก็ถอยรถใจดำจริงๆมันก็น่าจะแขวะไปฝั่งนู้นให้เราได้เข้าได้บ้าง
มันน่าจะแขวะไปนู่น เออหรือว่าเลิกถล่มตัว
โอ้ย
เอ้ยก็ไม่อีกเลยนะ
เออไอ้จีตังยาว
เอ้ยเน็กก็นู่นนะเบี่ยงไปนู่นนู่นนู่นแล้วบอกมาหน่อยบอกมาหน่อย เน็กเน็กเน็ก เน็ก
อ่ะช่างเถอะพี่ไก่เราไปหาที่จอดเราเถอะไม่เป็นไร
ถอยถอยอีกไปเหรอ ถอยไปนู่นแหม เออ
เออดีดีถอยรถมีน้ำใจดี
เออเห็นเราไม่
โอ้พี่ไก่ระวังร้านซ่อมกันนะพี่ไก่
นี่แหละเราพร้อมเลยครับท่านผู้ชมครับผมปั๊บ อืม
อืม เดี๋ยวพี่ไก่เนาะเราสามมาแล้ว ถอยรถจะจอดเผื่อเราสักหน่อยก็ไม่เผื่อ
ใช่
พี่เน่งนี่ไม่ไหวแล้วมั้ง
ที่ตรงนั้นนะคือที่ของเราด้วยนะครับ ที่เราจะไปจอด
อืมอันนี้เราก็พร้อมทะยานจะพุ่งลงไอ้นี่มันจะเป็นเตือนพี่ไก่เตือนเฉยๆว่ามีวัตถุเนี่ยอันนี้มันจะมีกล้องครับกล้องก็คือเวลาที่เราถอยหลังนะครับพวงมาอ่าตัวกล้องนะครับก็จะหมุน
อ๋อ
มีเส้นหมุนตามพวงมาลัยเลยนะ
อ๋อ นี่ไงประมาณนี้ฮะ โอ้โหโอเคครับ พี่ต่ายโอเคยังโอเคครับ
โอเคแล้วพี่ไก่
เป็นไง เซ็นเซอร์เตือน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เราก็
เดี๋ยวพี่ไก่เดี๋ยวพี่ไก่กุญแจไปจากรถด้วยรถล็อกจะได้ล็อก
แต่แล้วกดลงเลยใช่ไหม
นี่ไงพี่ไก่กดอย่างนี้ นี่
ปั๊บให้มันขึ้นแดง
พี่ไก่เออใช่แค่นั้นพอ
โอเคครับผม
ดับดับเครื่องเลย
ครับผมโอเคมากครับ
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านนี่เป็นครอบครัวอีซูซุเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ก็ตอนนี้พี่ต่ายกับพี่ไก่พี่เน็กมาถึงบ้านลูกค้ารถจอด
จ่ายตังค์หมดแล้ว
ที่จอดรถ <laughs> จ่าย
เดี๋ยวดูครับน่าจะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์หมดแล้วครับ
น่าจะหมดแล้วครับผม
ครับ
เพราะว่าเรามาถึงได้ทุกวันครับ
อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
ไปส่งไปส่งแล้วนะ ก็สวยครับ แต่ว่าถนนนะบอกตรงทางมา
พอดีจะฝุ่นเยอะนิดนึงพอดีตอนที่มาครับเขาทำถนน ก็เลยอาจจะฝุ่นนิดนึงครับตอนแรกล้างเช็ดมาอย่างดีเลย
ครับ โอ้ยาวเลยพี่ เฮ้ย
ดีฝนไม่ตกเนี่ยตกข้างล่าง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
หวาน
โอ
อืม้ แล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนกันแล้วครับไปจงไปเจอมันไหนครับเนี่ย
นะ
จะไปเจอมันไหนฮะ
เดี๋ยวจะไปนี่แหละครับไปวัดใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อแล้วแต่นี้เขาไปเจิมที่วัดไหนกันครับ
ผมก็ไปวัดอาจารย์ร่วมเนี่ยครับ
อ๋ออาจารย์ร่วมครับผม
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นป้ายสวยนะครับหนึ่งสองสามห้า
หนึ่งสองสาม
อันนี้ครับนี่ที่คุยนี่ครับพี่ไก่ฝ่ายทะเบียนนะครับนี่ล็อกเลขเลือกเลขได้เลยเลขตัวไหนชอบบอกพี่ไก่เลยแล้วพี่ไก่จัดการให้
อยากได้เลขสวยครับ อันนี้ที่จดจดบุรีรัมย์นะพี่ครับผมเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวให้พี่ปิยพงษ์ mark ไว้ว่าเลือกเลขสวยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ลูกชายลูกชาย
อ๋อครับผม
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็เรียบร้อย
ผมตามรถนั้นมามันเป็นทำทางของพี่เราต้องคิดว่าขนาดนั้นนะครับครับตามนี้พี่ปิงครับจริงๆมีแค่ล้างเอี่ยมอยู่ครับผม
แมงธรรมดาแหละ
ครับผมแล้วก็
อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายช่วยพี่เด็กส่งมอบ
ทางรู้ความพวกนี้
ไปจองแต่ตอนไหนไม่รู้เนี่ย
กันแล้วกัน อันนี้มีการขโมยจอง <laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่เน็กให้ลูกค้าเซ็นเอกสารก่อนนะครับ
ขโมยจองด้วย
ฮัลโหล
นึกว่าปิดคลิป
ไม่เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ฮัลโหล อ๋อไอ
แม่เหรอครับแต่ไม่อยู่
อันนี้ต้องไปทำงานต่อไหมครับหรือว่า
ทำธุระอยู่ทำธุระอยู่กำลังคุยกับเซลล์อยู่
ก็ว่าจะเป็นตัดสินกีฬาต่อ
เอาใช่ไหมครับ
ว่าจะไม่เข้าสำนักงาน
เดี๋ยวนั่งเลยครับอย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอเวลาไม่นานครับ
แต่นั่นก็ก็ได้แป๊บเดียว เซ็นแป๊บเดียวอาจารย์
เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนโอเค
อาจารย์จะเซ็น
เซลล์เขามาขายรถ เราไปถึงพอดีเลย เป็น ชื่อว่า
พี่ไก่เราไปดูอะไร
นะครับผม
อันนี้ไม่ดับเครื่องเหรอครับ
แป๊บนึงครับผมขอวอร์มเครื่องมาด้วยวอร์มเครื่องครับ
นั่นแหละ
ไม่มา จะมาไททันใช่ไหม
ไม่อันที่จริงอะดับได้เลยนะ
ใช่ไหม
อืมดับได้เลย อันนี้ฟิล์มก็ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่พี่ไก่ถามถามลูกค้าว่าดับได้หรือยังเพราะว่าเผื่อบางคนถือเอาเลิกออฟฟิศไงพี่ไก่จะ
เอออันนี้ อันนี้เอาเรื่องเอาชัยไหมพี่ปิดเครื่องไหมหรือยังไงหรือว่าดับได้เลย
หรือว่าดับได้เลยครับ
หรือว่าไม่เกี่ยว
ดับดับได้ดับเลยก็ได้
โอ้ดับได้เลยครับก็ลูกค้า
ดับได้เลยพี่ไก่ดับเครื่องให้ลูกค้าหน่อย
รีเควสไงฮะเดี๋ยวเพิ่งดับเครื่องก่อนนะครับ
ครับ
ครับเราก็ถามก่อน
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของพี่ต่ายด้วยเหมือนกันนะครับน้องคนที่ใส่ชุดเมื่อกี้ก็ดูคลิปพี่ต่ายทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสไปใช้ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองพี่ต่ายก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
แล้วพี่ปิยะเขาจะมีวิธีมอบ พี่ปิยพงศ์จะมีวิธีมอบรถด้วยนะฮะมีกุญแจทองคำมาเลยครับ
ครับผม
ครับผม
พี่ไก่แล้วพี่ไก่กินข้าวยัง
ยังครับ อันนี้เรามาด้วยใจครับผมแต่จะไปด้วยกระเพาะ
ไปกิน <laughs> คิดได้ไงวะ
แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมไปกินข้าวผมก็หิวเหมือนกันครับ
เออหิวข้าวเหมือนกัน
ได้กุญแจอยู่กับคุณคุณพี่เขาเลย
ไป
อันนี้ก็จะเป็นแฟง
โอ้ย ครับผม
อันนี้ปลูกขายหรือว่ายังไงครับเนี่ย
นะครับ
นี่ครับ
เอาไหมล่ะสักลูกไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
โอ้พี่ตายเห็นอะไรใหญ่ไม่ได้ครับตื่นเต้น
อันนี้แฟงแฟงโบราณ
แฟงโบราณใช่แต่ก่อนสมัยก่อนเขาเอาไปแกงในงานบุญเนาะ
ครับ
คันนี้พิเศษพิเศษนะครับ
พิเศษมากครับ
คันแรกนะครับติดลบเยอะเลยครับ
ครับเจทำเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะ
ดูดูงบผิดครับ ดอกเบี้ยพิเศษไฮโซลดอีก
อืม ไม่แต่ถือถือว่าถือว่าสุดยอดแค่นี้
ไม่ขั้นแรกนี่นุ่นแดง
สวยสวย
ขายเอาหน้าเอาตามา
จะเอา
หายหน้าเอาตาครับ
นะจะเอาสีขาวก็เยอะเกินไป
ครับสีนี้สวยครับสวยสวยสีนี้สวยครับเนี่ย
ไม่
สวัสดีครับเฮียครับ
แต่พี่ต่ายก็จะชอบบ้านลูกค้าที่เนี่ยที่เขาชอบปลูกพริกปลูกผักสวนครัวไว้กินเองอ่ะพี่ต่ายว่า บรรยากาศน่าอยู่ดี เนี่ยอย่างพริกตัวนี้ก็เป็นพริกขี้หนูครับเวลาที่เราปลูกไว้กินเองเออเวลาที่เราอยากต้องใช้เล็กๆน้อยๆกินกับลาบกับอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอามากินได้เลยวิ่งไม่ต้องวิ่งไปซื้อที่ตลาดครับ อ๋ออันนี้ก็จะมีต้นไอ้นั่นด้วยเขาเรียกว่าต้น
ตะลิงปิง
เออพี่ไก่เขาเรียกต้นอะไรตะลิมปิงเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้เปรี้ยวครับผมอันนี้วิตามินซีชั้นเลิศครับ
อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะครับ ลูกค้ามาพี่ไก่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถสวยรถสวยครับ
เชิญครับเอารถใหม่มาส่งครับ
เออ
มาจากไหนครับเนี่ย
ตลาดค่ะ
ตลาด
คันนู้นนะคุณแม่
ไป ไปขายของหรือไปซื้อของครับขายของ
ขายของค่ะ
โอ
อ๋อ้ ครับ
พริกสวนเลยนะพี่ต่ายนี่เผ็ดนะฮะ
เผ็ดดิ
จัดจิตจัดจิตจัดนะครับ
เนี่ยพี่ไก่ไปกินลาบพูดถึงหิวลาบ
นี่แหละร้านลูกค้าเราครับลองแวะร้านลาบลูกค้าดูก่อนครับผม
แต่ว่าเหมือนฝนจะตกนะพี่ไก่เนาะ
ก็นั่นแหละตอนกลับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำทางกันไหม
ใช่
<sighs> ก็เลิกดังวิพัฒน์ต้องการเอ้าทำไม เรียกเหมือนลูกค้าเขาจะเหมือนกินกันเลขผมนึกว่ามันจะมีพิธีนะพี่ต่าย ครับแต่นี่ไม่ครับปกติกันเองครับผม ดูลอง <laughs> เนี่ยไม่มีแบบตอนแรกนึกว่ามีแบบพิธีกรรมนะครับรับรถ
ไม่เขาน่าจะนี่แล้วลูกค้าน่าจะเนี่ยเนี่ยไหว้ศาลแล้วเนี่ย
พี่ต่ายนี่คือมะมะม่วงหาวมะนาวโห โอ้โหเนี่ยฮะเนี่ย
โอ้โหต้นมะม่วงกับพี่ไก่
มะม่วงมีดอกเลยนะครับผม ไม่ได้ซื้อสดนะครับเนี่ยน่าจะดาว
เนี่ยเห็นลูกค้าเขาไหว้ตรงนี้ไว้เนี่ย น่าจะไหว้พระภูมิไปแล้วเนี่ย แต่บรรยากาศน่าอยู่ดีพี่ไก่
อืมต้องเกิดเกิด art art หน่อยนะ เนี่ยเห็นไหมที่นี่คือแต่ก่อนมันจะเป็นน้ำตก น่าจะเป็นน้ำตก
โอ้อันนี้กระบะ liner ไม่ต้องอลูมิเนียมเอ้ยสแตนเลส
สแตนเลสนะครับผม อืม
อืม เฮ้ยพี่ไก่
ครับ
รุ่นนี้มีเหรอเวฟออโต้
เวฟเวฟเวฟออโต้ใช่
เอาเหรอ
มีเดี๋ยวพี่
เฮ้ยทำไมผมเพิ่งเคยเห็น
มันมีมันมีอยู่นะมันมีมาขายอยู่นะครับ
เอานี่ แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
นี่ครับผม
โอ้พี่ไก่แรงแรงแรงกระเบาะฉีกเลย
ครับผมตัวนี้
ลม
แรงไม่แรงดูเบาะครับผม
สีลอกไงแรง
<laughs>
<laughs> เร็วไงแรงเสียดสีของลมไงพี่ไก่มาดูเนี่ยมาดูเนี่ย
อันเนี้ยผมบอกอาร์ตออก art art นึงครับผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆแต่ก่อนมันจะเป็นน้ำตกเหมือน
เออ
ม่านม่านม่านน้ำอะที่
ใช่ไหมแต่นี่เขาไม่ได้เปิดน้ำใช่ไหม
ครับ อันนี้ผมว่าบ่อมันไปแล้ว
<laughs>
ครับผมแต่ว่ามันก็ดูสวยครับผม
เออ อันนั้นก็จะเป็นกระท่อม ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไปเขาทำอะไร
ครับผม
นั่งได้ไหมล่ะพี่ไก่
ดูพี่ต่ายฝั่งนั้นได้ครับพี่ต่าย ตามหลักโมเมนตัมแล้วมันจะได้นะพี่ต่ายมันถ่วงดูน้ำหนักของน้ำหนักของเรา
อุ๊ย
โอ้ย โอ้โหแต่ก่อนนะฮะดูฮะโคมไฟ
พี่ไก่มีตรงมีแตนหรือเปล่า
มีแตนไหมฮะสังเกตดูนะครับ
ไม่มี
เออ มันจะออกแบบมาให้เหมือนกับตัวไม้เลยนะครับรังแตนนะครับผม
อือหือนะโอเคโล่งก็รอ
เหมือนมันมาเจอไอ้อะไรนะไอ้ศิลาแรงที่มาเป็น เก่าของเก่าๆอะครับพี่ต่าย
อืม หิวข้าวเหรอพี่ไก่
เก่าๆอะ
อยากกินลาบ
อืม เนี่ยมันจะมีร้านที่สุนทรนะครับไปรษณีย์ครับพี่ไปปั๊บทำตัวรู้จักเขาเลยฮะอันดับแรก <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่สั่งอะไรครับรู้จักเจ้าของร้านก่อน <laughs> แล้วอาหารตามมาเอง <laughs>
เฮ้ย
เออโทรบอกแกไหม
เออโทรบอกให้โทรถามดิโทรถามดิ
เออพี่สุนทรร้านเปิดบอสไอ้ที่ว่าเป็นนีพี่ไปนั่นก็มาใส่พร้อมกันนี่ละเขาจะว่าอีก สุนทรไปรษณีย์ อืม ถ้าแกไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรแฟนแกอยู่
ลูก ลูกค้าจะรับสายไหมเนี่ย
ต้องรับนะฮะท่านผู้ชม ครับพี่พี่สุนทรพี่สุนทรอยู่ร้านไหมนี่ สักพักสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปหาผมเอารถมาส่งรถลูกค้าอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในไม่รู้ซอยไหนอยู่ในรูแดงๆกันแหละ แมนครับ นี่เนี่ยก็เอา MU-X ทดสอบมาด้วยเนี่ยเอามาให้พี่เนี่ยพี่ต้องต้องจองก่อนได้ละ อยู่ร้านได้ได้ไม่รู้มีอะไรบ้างอะพี่เนี่ยของกินน่ะมีมีครบไหม option ครบไหม เดี๋ยวนะผมมาเซลล์เขาเซ็นนะให้ลูกค้าเซ็นเอกสารอยู่ครับแป๊บหนึ่ง
ประมาณสิบห้านาทีอะ
ประมาณสิบห้านาทีได้นะพี่สุนทร มีมีก้อยไหมพี่สิ
ก้อย
<laughs> โอเคสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปพี่สักครู่หนึ่ง
ก็ ตับใส่ตับตับเยอะ
ตับเยอะๆอะพี่ ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับ
ๆครับพี่ไก่พี่ไก่ถ่ายถ่ายรูปให้ลูกค้าหน่อยพี่ไก่
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปแล้วก็
เดี๋ยวลืม อย่าลืมบอกคอยเอากุญแจแล้วกุญแจอะไรกุญแจทองคำน่ะ
จะลาลูกค้ากลับ กุญแจทองคำไง
อ๋อ อันนี้สร้างลาบเขาเราได้นี่ สร้างก้อยเขาเราได้นี่
เอาบ้านหนังสือ
คุณไม่ลาบสร้างก้อยมาแล้ว
ไหนสตาร์ทตรงไหนวะ
เรื่องแซง
อ๋อ
มันต้องเหยียบ
เหยียบอะไร อ๋อ
ร้านเขาไปกิน
เหยียบแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
ก้อยอย่างว่าขึ้นก้อยเนื้อ
เอ้าก็ก็ปกติก็กินก้อยเนื้อก็สั่งก็กินก้อยเนื้อกันแล้ววะ
พี่สุนทรจัดให้เขาบอกมาเลย
เดี๋ยวก็อธิบายให้ฟัง
เฮ้ยแต่แกรู้ก่อนแกวางยาแล้วบอก
เบรกมือข้างหน้าเราก็เบรกอยู่ข้างหลังเราต้องเบรกเวลา เวลาเราขี่ไปจอดติดไฟแดงเราเราก็เบรกแล้วก็ไม่ต้องมา เบรกมือไม่ต้องมา เวลา
อันนี้ก็เหลือแค่ถ่ายรูปให้ลูกค้า
ครับ
แล้วเราก็ไปกินข้าวหิวข้าว <laughs> นั่นหิวจริงอะไม่หิวเล่น
น้องมันบอกสอบกับเรื่องเจ้านะ
เป็นไง
ๆเอ้า
ไม่เสียเอกสารตัวนี้บนคนบ่หักหมื่นหมื่นโจด้วย
ก็ถ่ายส่งรูปไปก่อนไม่ได้
เออใช่
อืมแต่งานข่อยก็รถยังอยู่ขนส่งอยู่นะทีหลัง
เนาะ
ครับใช่ครับ
เอาเบอร์ไปไหม
เอาพี่ไก่ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
อันนี้เอา
อ๋อโอเคครับครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้ผมไม่ได้เอารถมา
โอเคโอเคครับครับ
จะรีบกลับได้ไงเราพี่ไก่หิวข้าวข้าวไม่ได้กิน
หลายรุ่นเลย
มัน นั่นแหละแม่
คุณแม่ครับคุณแม่เชิญด้านหน้ารถด้วยครับคุณแม่ครับ
โอ้แม่แม่โทรศัพท์อยู่
เห็นไหมครับเหมือนมันจะมีละอองฝนนิดนึงครับแป๊บๆนะฮะ
ตกแน่
เออพี่ไก่ถ้าฝนตกได้ช่วยไปช่วยกันล้างรถทดสอบเนี่ย
คือหัด
นี่
เออว่ามาถึงบ้านก่อนฝนตกอยู่
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
มาบ้านปุ๋ย
เอาจับด้วยกันครับสามคนเลยครับ
พี่ปิยะเขาจะพี่ปิยะอยู่ด้วยไหมนี่
หืม
พี่เน็กไม่ถ่ายกับลูกค้าเลยพี่ไก่ถ่ายให้
เออ ไม่ถ่ายอ่ะ
นี่
อืม
เออ
เอา
ถ่ายตรงไหนก็ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายถ่ายถ่ายพ่อรูปหนึ่ง
เราเว้นเว้นเว้นช่องว่างระหว่างตรงตรงป้ายแดงให้ผมหน่อยนะ
นี่
เดี๋ยวว่าป้ายแดงนี่ต้องเซ็นเซอร์นะเวลาลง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 เพจ
หนึ่งสองปั๊บอ่าเดี๋ยวเอาเอาเป็นกุญแจแบบนอนนี้ได้ไหม ครับผมโอ้
อ่า
พี่ปิยะเข้าไป
โอ้ครับครับพ่อ
ร่วมลูกค้าด้วยครับคุณแม่กระชับนิดนึงครับคุณแม่ครับผมมองกล้องนะครับหนึ่งสองชับ อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับรวยๆเฮงๆนะครับยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่
กี่เดือนได้ ป้ายได้กี่เดือนได้
ป้ายก็ประมาณ
เนี่ยถามเยอะเลย
สี่ห้าวัน
ใช่ครับประมาณนี้นะครับหนึ่งเกือบ
ประมาณไม่เกินสี่ห้าวัน
เอาสวยๆด้วยหาป้ายสวยให้ด้วย
ไม่เกินสี่
เลือกเลข
เน้นเลขอยู่ใช่ไหมฮะเน้นเลขไหม
เลขเลข
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวให้ปิยพังให้ปิยพังให้ปิยพงศ์
เรียนสวยๆอะล่ะ
<laughs> หิวข้าว
ข่าวเสียงเพี้ยนครับผม
หิวข้าว
นี่คนคนคนนี้จดทะเบียนได้คนนี้
คือ เอาป้ายประมูลไหมพี่ราคาไม่แพงครับป้ายประมูลไม่ได้สามหมื่น
เออพี่ไก่พี่ไก่เขาชื่อปิยพงศ์ไปเรียกเขาปิยพังหิวข้าวไง
อันนี้คือแนะนำเพราะว่าหนึ่งสมบัติส่วนตัวของเราคือเป็นป้ายประมูลครับเป็นเป็นป้ายของเราเอง มันก็มีเลขให้เลือกแต่ว่าผมจะแนะนำราคาที่มันไม่แพง ป้ายสวยกราฟิกเป็นปราสาทหินของพนมรุ้งครับ
ป้ายป้ายประมูลนี่คืออยู่กับเรา
ใช่ครับเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งของเราไม่ใช่ของหลวงเป็นของเราครับ
ตลอดจนชีวิตเลยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนขั้นใหม่เปลี่ยนขั้นใหม่ก็ใส่ป้ายเดิมครับ
สามหมื่น เริ่มต้นสามหมื่น
เพราะว่ามันเป็นสมบัติของเราเลยเหมือนเหมือนเรารถเราเลยครับป้ายประมูล
อันนี้แนะนำไง รถสวยก็อยากได้ทะเบียนประมูลใส่ MU-X ของเราตัวใหม่อู้ไม่ผิดหวังแล้วมันจะ match ไปด้วยกันครับมันก็จะทำให้รถดูแบบ
เอาไหมเรื่องธรรมดา
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง
สวยขึ้น อ่าปรึกษาก่อน
เออถ้าโอเคก็เดี๋ยวผมให้พี่ไก่โทรหา
ครับผมวันนั้นพี่เน็กอาจจะได้เอาป้ายมาส่งลูกค้าก็ได้
มันจะ
อะไรสองหมื่น
ต้องถามพี่เจ
มันเริ่มต้นสามหมื่นที่ถูกสุด
ถ้าสี่ประตู
ไอ้สามหมื่นเลยไปแก
ถ้าสี่สี่ประตูขึ้นนะครับ
ใช่
สี่ประตู
แต่ถ้าเป็นพวกแคปจะถูก
สี่ประตูครับ
อ๋อ
มันมีอยู่สองหมื่นกว่าบาทแต่มันไม่ทันเขาเข้าไปหมดแล้ว
แคปก็หลักพัน
ใช่ไหม
แคปแคปอย่างเงี้ยตอนเดียวอย่างเงี้ยหลักพัน
ใช่ครับ ครับผม
รถเก่าๆใส่ป้ายประมูลเยอะนะพ่อนะ
เขาใส่ MU-X ผมว่ามันเท่ไงมันเป็นกราฟิกคุณแม่มันเป็นเหมือนลายสวยครับ
มันเป็นของแท้แม่มันไม่ใช่ไอ้ไอ้ครอบที่ว่าเหมือนเขาเอามาใส่แฟชั่นไอ้พวกนั้นโดนจับนะครับ
นี่ แนะนำเลย
นี่เชียร์ขาย
ไอ้พวกที่
ป้ายป้ายประมูลเนี่ยป้ายมันรอเราเราไม่ต้องรอป้ายเพราะว่าจดปั๊บรับเลยแต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นป้ายบางของสี่ประตูบางอย่างมันจะหมด
เชียร์ขายไป
ครับบางล็อตมันจะหมดเนี่ยครับผมเราจะเสียความรู้สึก ครับแนะนำ
ไป ครับก็ว่า พ่อสงสัยไหม
นะ
มามาพอมา
มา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 ฝากฝากฝากเดี๋ยวอธิบายพ่อแป๊บนึง
อันนี้รถทดลอง ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้พี่เนกก็ไปอธิบายแนะนำการใช้รถนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน
นี่ แล้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายกลับก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับยินดีด้วยกับรถคันใหม่ครับรวยๆเฮงๆครับรวยๆเฮงๆขอบคุณนะครับ ครับ
อย่าลืมเลขสวยแล้วกัน
ไม่ลืมครับเดี๋ยวพี่ไก่ไม่ลืม
แม่สวัสดีครับกลับแล้วครับครับผม MU-X นะครับผมเอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
พี่ไก่เปิดประตูหน่อยครับ ใครเขา ให้ผมเปิดขึ้นเออนี่รอปิดด้วย
เจอ โอเคนะครับอันนี้ โอ้โห
ขาขาขา โอเคไปก็เดี๋ยวพี่ต่ายพี่เน็กพี่ไก่นะครับ ก็จะพากันไปกินข้าวละหิวข้าวอ่ะขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามสวัสดีครับ